สวัสดีครับ ผมสวนมะกอตะวันเลิฟจังหวัดหนองคายนะครับ วันนี้พามาดูจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ที่ผมได้เพาะ เพาะเชื้อเอาไว้นะครับ ก็นี่แดงเยอะก็ใช้ไปเยอะนะครับ คือผมจะจะใช้จะเน้นมากเลยก็คือใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยคือส่วนที่ผมใช้ไปนะครับ พอใช้ไปปุ๊บก็ทำต่อไว้เลยนะครับ อย่างนี้ทำต่อไว้นะครับ อันนี้เพิ่งทำได้สองวันนะครับ อันนี้ได้ประมาณหกวัน หกเจ็ดวันนะครับ ชุดนี้ คือชุดนี้ประมาณหกเจ็ดวัน ส่วนตัวนี้ก็ประมาณเดือนหนึ่งละ อันนี้ก็คือใช้ไป หลายขวดแล้วนะครับ คือใช้ผสมกับพวก ยาฆ่าหญ้านะครับ ผสมยาฆ่าหญ้าผสม พวก ฮอร์โมนนะที่เป็นจุลินทรีย์นะครับ ส่วน ไอตัวตัวอาหารของเชื้อนะครับ นี่คือเป็นไข่เน่าผมจะทำให้ขวดขวดอย่างนี้เลยนะครับ คือก็จะหมดแล้วก็จะเอามาเติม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 นะทุบใส่ไทยแล้วก็ เขย่าเขย่าเขย่าก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ยครับมันก็เน่าไปของมันไปนะครับ นะเดี๋ยวพาไปดูอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่ทำไว้นะครับ นะต่อเลยครับ ก็คือส่วนพวกนี้นะครับ ก็คือว่าเวลาที่เราใช้ ในกรณีที่เรา ไม่เพาะเชื้อใหม่นะครับ ก็คือขยายเชื้อจากเดิมนะครับ ให้เราใช้ให้เราเทใช้นะครับ อันนี้ขวดหนึ่งประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตร นะครับ ขวดหนึ่งประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้เราใช้ เทไปให้เหลือประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เติมไข่เน่าเข้าไปสักช้อนหนึ่งแล้วก็เติมน้ำ สะสะอาดเข้าไปให้เต็มเหมือนเดิม แล้วก็เขย่าแล้วก็มาตากแดดไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นการขยายเชื้อ คือเวลาใช้อย่าใช้ให้มันหมดนะครับ ก็เหลือไว้นิดนึงเพื่อขยายเชื้อครับผม อ่ะเดี๋ยวพาไปดูอีกอ่าอีกอีกชุดหนึ่งที่ทำเอาไว้นะครับ ที่ขยายทิ้งเอาไว้นะครับ อ่าครับผมมาถึงแล้วนะครับ นี่ก็จะ ทำทิ้งเอาไว้ก็เขย่าใช้เย็นเช้าเย็นนะครับ อันนี้จะเป็นการขยายเชื้อแต่ว่าผมขยายตัวบางๆนะไม่ไม่ได้รีบ แต่ถ้าจะต้องการใช้ด่วนเลยก็คือ จะต้องแบบอ่าครึ่งขวดนะฮะใช้ไปครึ่งขวดแล้วก็ขยายต่อเลยอีกครึ่งนึง นะครับไม่ให้มันหมด อันนี้ก็จะสีสันก็ กำลังจะเพิ่มความเข้มข้นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เยอะครับใช้ดีครับ นี้ทำให้ ถ้าใช้กับในนาข้าวเนี่ยจะช่วยให้ รากของต้นข้าวเนี่ยแตกมากขึ้นนะครับแล้วก็ กอข้าวก็จะแตก ออกมาใหญ่ขึ้นมากขึ้นนะครับ ก็เขย่าอย่างเงี้ยทุกวันนะครับถ้าทำ ครับผมฝากเพื่อนๆนะครับถ้าใครที่ยังไม่มีหรือยังไม่เคยทำใช้นะครับ ก็ลองลองทำดูครับหาน้ำ หาแหล่งน้ำมา จากหลายๆที่นะครับมาใส่ในขวด หนึ่งจุดห้า เนี่ยเกือบเต็มนะครับ แล้วก็ใส่ไข่เน่าลงไปหนึ่งช้อนนะครับ แล้วก็เขย่าตากแดดเอาไว้ อ่า ไม่ต้องตากแดดตอน ให้มันทั้งวันนะฮะตากแดดสักครึ่งวันนะครับ ให้มันโดนแดดสักครึ่งวัน อีกครึ่งวันไม่ต้องให้มันโดนก็ได้นะครับ มันจะได้เป็นเร็วนะครับ คือทำไว้ใช้ใช้ ยิ่งมีเยอะเราก็ยิ่งใช้มันดีครับ สามารถช่วยย่อยสลายพวกยาฆ่าหญ้าได้ด้วยที่ตกค้างในดินนะครับ แล้วก็ทำให้พืชเจริญเติบโตได้เร็วเขียว ใบจะเขียวภายในไม่เกินสองอาทิตย์นะครับ ใบจะเขียวสวยเลยนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่มีนะครับ หรือว่าอยู่ใกล้ๆจังหวัดหนองคายเนี่ยต้องติดต่อผมมาได้เลยนะครับผม ครับ เข้าไปในที่ เอฟ บี สวนมะละกอตะวันเลิฟจังหวัดหนองคายนะครับ ติดต่อขอ ขอ หัวเชื้อได้ครับ ผมจะแบ่งให้ไปขยายนะครับ โอเคครับผม ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ